ไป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  เอ้ยมีซอมบี้โผล่มาว่ะเว้นให้นายพรานไว้เก็บบ้างเลย
โอเค
ตายยังตายยัง
แต่แล้ว
ชื่นใจ
น่าจะเก็บขาเจ็บขาเจ็บขา
งอแง บอกบอก บอกบอกว่าพวกเราใช้โปรเหรอ
ได้เดี๋ยวมึงรู้จักเลยครับว่าโปรเป็นยังไง แล้วอลิสแล้วสรุปมันจะยอมรื้อประตูให้ไหม
เนี่ย ไม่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 ปล่อยปล่อยปล่อยไม่เหลือ
ไม่ลื้อไม่ลื้อเราต้องไปยึด
อ่าได้ อยากมีปัญหาเดี๋ยวจัดให้
เอ้า ทำไมอ่ะก็
ก็ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
นั่นน่ะธงอยู่หน้าบ้านอ่ะธงอยู่หน้าบ้านเมื่อกี้
เออเอ้ยมีคนมีคนอยู่หน้าบ้านมีคนอยู่หน้าบ้านพี่ย้อนย้อนกลับย้อนกลับ
<laughs> มันอีกแล้วเหรอ
เอา
มีธงบ้านั่นน่ะ
เอ้า เอ้ยไอ้คนคนเต็มตัวเต็มตัว
เดี๋ยวนะ
ขึ้นรถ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 การเปิดประตูไปไปบ้าง
คนป้านั่นน่ะนั่นคน
กบไปบ้างพี่กบ
พี่
หรือธงอ่ะคนหรือธง
คนคนขวาขวาขวาพี่
เปิดเปิดเปิด
ขับไปเลยขับไปเลยขับไปเลย
เดี๋ยวผมลง
เดี๋ยวไม่ทันเหยื่อเยอะ
เดี๋ยวผมลงตรงนี้พี่ไป
เดี๋ยวไม่
บ้าน
ก่อนเลย
นู่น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 ข้าง
ไหนวะบ้านไหนวะ
มันซับอยู่มันซับ
หน้าข้างหน้าหมอบอยู่หมอบอยู่หมอบอยู่นั่นน่ะ มันวิ่งเข้าไปแล้ววิ่งเข้าไปแล้ว มันวิ่งข้ามไปแล้ว เนี่ยมันวิ่งเข้าไปทางซ้ายแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่บ้านเราพี่บ้านมัน
ลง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 
ตรงไหนอะพี่อยู่แถวไหนกันอะ
นี่อยู่
หน้าบิ๊ก
ที่เดิม
ข้างหน้าพี่อยู่ข้างหน้า
หน้าบ้านหน้าบ้าน
เจอคนเจอคนเจอคนบิ๊กบิ๊กบิ๊ก
ไปบิ๊กไปบิ๊กไปบิ๊ก
ที่เดิมมาแหละ เอ้ยผมมีเดี๋ยวนะอุ้ย อะไรวะ
ข้างหลังวะข้างหลังวะ
ข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยเฮ้ยข้างใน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 
ผมโดนทนายยิงจากไหนไม่รู้
ข้างใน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 ตรงนี้ตรงเหลี่ยมนี้
ไอ้เหี้ยละบั๊กคุยอะไรวะเนี่ยบั๊กเปิดกล่องกระเป๋าไม่ได้ชิบหายแล้ว
ข้างในข้างในข้างในโอ้ยมันยิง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 อัด
อ๋ออ๋อเอ้ยเอ้ยเอ้ยอ๋อมันอยู่แนวป่าข้างนอกอยู่แนวป่าข้างนอก
อยู่แนวป่าใช่ผมโดนยิง
พี่ปาดกลับมารับกลับมารับ
เหี้ยไม่ได้เอาสไนมาด้วย
ไม่เป็นไรพี่
ไปไปเฮ้ยของกำลังเสริมเอาเอาเอา
เอาเอาเอาแนวป่าโอ้ยโอ้ยโดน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 ผมโดนไหลผมโดนไหล
ไม่ถอยไม่ถอย รักษาตัวพี่รักษาตัว
แล้วชิบหายแล้วผมกดแท็บไม่ได้
ผมได้ยินเสียงแล้ว
มองไม่เห็นมองไม่เห็นว่ะ มึงคล่องใช่ไหมได้มึงยิงกูนะ เดี๋ยวมึงรู้เลย
อยู่อยู่แถวไหนพี่เดี๋ยวผมมาสามคนเลย
ที่เดิม
มามาบิ๊ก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 มันบวกมันบวก
ที่เดิมที่เดิมที่เดิม
เดี๋ยวผมลงรถชาร์จเลยสามคน
มันเอา
แหมจะไปจะไป airdrop กูไม่ได้ไปนะไอ้สัส อ่ะเดี๋ยวไอ้เหี้ยพอจะบวกทีไรโดดแม่งชอบบินมาไอ้สัส
เฮ้ยผมออกก่อนได้ป่าวะผมผมกดแท็บกระเป๋าไม่ได้
เออออกก่อนออกก่อน
อ่าฮะเพื่อน
ออก ออก
อยู่ตรงไหนอะพี่
อยู่ในมันอยู่
พี่พี่ขับพี่ขับวนวนไปทางนู้นก่อน
มันอยู่ในบ้านนะมันอยู่ในบ้านตัวหนึ่งมีอยู่ในอยู่ในบิกตัวหนึ่ง
อยู่ข้างนอกตัวหนึ่งผมโดนยิงจากข้างนอก
ข้างนอกฝั่งขวานะข้างนอกฝั่งขวาสไนอยู่
ได้
ขวาขวาแบบไหนขวาแบบหัน
ขวาขวาขวามือพี่เลยอะถ้าพี่
เดี๋ยวผม
แนวป่า
ขับรถไปอะ
จอดไกลๆแล้ววิ่งตลบหลังนะ
ไม่รู้นะว่าอยู่ตรงไหน
ไอ้เหี้ยเข้าช้าจังล่ะเฮ้ยเอสดีนะไอ้สัส
มองไม่เห็นมองไม่เห็นวะ ไม่จบใช่ไหม
เราอะไม่จบ
เออมันยิงมันยิงมันยิง
เฮ้ยมันยิงมาจากข้างในมันยิงมาจากข้างใน
มันมีจากข้างในด้วยตัวหนึ่ง
มันยิงมาจากข้างในสไนอ่ะเสียงจากข้างในพี่
มันไอตัวข้างในคงไปเอาสไนออกมา
พี่ปาเราเข้าห้องในไหม
ไม่จบแม่งสร้างแม่งสร้างธงไว้รอบบ้านเลยตอนเนี้ย
ใช่
ใช่
พี่ปาเราเข้าห้องในไหมหรือว่าไง
แสดงว่ามันกลัวเราจริงๆแอดมินมึงต้องลื้อนะถ้าไม่ลื้อกูจะลื้อแล้วนะเนี่ย
กูมีระเบิดสโมกให้กูปาให้ไหม ปาหน้าประตูอะ
เออปลาหลอกมันดิ
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่ง เพราะตอนนี้ไม่รู้ตำแหน่งไว้ถ้าเข้าไปมันอาจจะสลับปืนมายิงเราก็ได้
เออเออเออ ไม่ไม่รู้ตำแหน่งมันว่ะว่ามันอยู่ไหนอะ แต่มันมันมันเหมือนแบบว่ามันเหมือนรู้อะแล้วก็สร้างสร้างธงสร้างธงเพิ่ม
เอามันมันอยู่ไหน
ไม่แล้วทำไมต้องให้เราทำไมต้องให้เรายึดธงอ่ะ
ไม่พี่มันมัน ปล่อยเลยเดี๋ยวให้แอดมินมันลื้อเลย
เออ
เออ
ไม่เป็นไรเรายึดธงได้เมื่อไหร่เราเราลื้อเลยลื้อเองก็ได้
อืม
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็มากด overtake แหละ แล้วธงมีกี่อัน
ธงแม่งรอบบ้านอะรอบ
รอบบิกอะ
ใช่ตรงนั้นว่าปิด
บิก
ใช
ไม่ที่ที่จริงแอดมินมันรื้อได้เลยไม่ใช่เหรอเขาเป็นแอดนะ
่ ใช่
ไม่ใช่
เออแล้วมึงรอทำไมต้องรอให้กูตีกันเนี่ย
ไม่ได้ธรรมดา
มันบั๊กพี่
น่าจะเป็นบั๊ก
อะไร
เหมือนเมื่อเหมือนเมื่อเช้าพี่ก็ได้ยินเสียงโดน
เฮ้ยมันด่าไอ้นะหีเฮ้ย ใช่ปะ
เสียงเมียเอิร์ธไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
เหรอ ผมได้ยิน
<laughs>
ฮะ อะไรเหรอ
บิวพูดอะไรบ้างเมื่อกี้
เฮ้ย
อ๋อ Shopee
เออเสียงเมียเอิร์ธผมจำได้
เออแฟนกูบอก Shopee ไม่ได้บอกไอ้หน้าหี
ไม่ได้ด่าไม่ได้ด่า
<laughs> ดีนะกูไม่ได้ stream
<laughs> กูนึกว่าใครด่ากูแล้ว
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวกูปั่นแล้วนะเข้าไปปั่นแล้วนะ
ระวังระวังระวัง
อืม
เฮ้ยเสียงปืน
เฮ้ยสไนยิงมาอีกแล้วข้างใน
ใช่อยู่ข้างใน
มันเห็นเปล่ามันเห็นใคร
เฮ้ยโอ้โหมันยิงผมมันยิงผม
นั่นอะ จากไหนอะ
ซึ่งมันไม่แน่ใจ
พลานพลานดูดิ
ลองฝั่งประภาคารนี่ประภาคารเสียงมาจากทางประภาคาร
เออแถวประภาคารอ่ะเสียงเสียงเอ้ย
กับ
เฮ้ยเจอเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
นี่ไง
อยู่ไหนอยู่ไหน
บนแทงนี่บนแทงน้ำบนแทงน้ำบนแทงน้ำ
อยู่ไหน
ใช่บนแทงน้ำบนแทงน้ำ
โอเค
ไอ้กุชชี่เอาไง
บนแทงน้ำใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่วิ่งช้ากับผมก็ได้ผมลูกซอง
ใช่บนแทงน้ำบนแทงน้ำ
อ่ะเดี๋ยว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 ปา smoke ก่อนปา smoke ก่อน
ใครใครใครมีสไนกล้องไกลบ้าง
ผม
ไม่มีอะดินี่ไม่ได้เอามา
พี่ปานใช่ไหมบนแทงน้ำพี่เห็นไหม
บนแทงน้ำ
แทงน้ำ
ไอ้เหี้ย smoke ติดตัวเอง
อะ แทงแทงน้ำทาง W พี่ W ระหว่าง S ระหว่างเอส
ตัววิบแล้วนะเอาแล้วนะ
ดับเบิลยู กับ W อะพี่เห็นปะ
อ๋อ
เฮ้ยพี่อยู่อยู่อยู่ตรงร่องอยู่ตรงร่องอยู่ในร่องนี้
ยิงเลยยิงเลย
พี่ยิงเลยพี่พี่อ้อม
ไม่เห็นไม่เห็น จังหวะนี้มองไม่เห็น
ตายหนึ่ง
ตายหนึ่ง
บนแทงน้ำมีนะ
ได้ได้ตรงตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้เฝ้าได้
พี่ยิงอยู่พี่ยิงอยู่มันย้ายแล้วมันย้ายแล้ว
พี่พี่เราไปดักทางลงมันเราไปดักทางลงมัน
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
เราวิ่งไปดักทางลงมัน
มาดิชิดกำแพง
ยิงกดอยู่ยิงกดอยู่
ใครมีสไนเล็งบนแทงน้ำให้หน่อยครับ
พี่ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
ยิงอยู่มีคนยิงอยู่มีคนยิงอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาระเบิดเช็คก่อนเลยนะ
มันอยู่บนแทงน้ำมันอยู่บนแทงน้ำพี่เห็นแล้วพี่พี่เห็นแล้วเห็นแล้วมันมันยึกยือยึกยือมันนอนอยู่มันนอนอยู่ระวังนะ
โอเคแป๊บนึงนะผมออกซ้ายนะออกซ้ายออกซ้าย
เฮ้ยเราเราปีนขึ้นไปบนประภาคารยิงมันได้เนี่ย
เอาดิขึ้นเลยเดี๋ยวเฝ้าให้
แต่มันเป็นบันไดโล่งนี่หว่า
ไม่มันมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งบันไดมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งบันไดมันมองไม่เห็น
แป๊บนึงกดเขาบวกอยู่
กดอยู่กดอยู่กดอยู่มันคานอยู่มันคานอยู่
เหมือนเดิม
มันคานอยู่มันคานไปตรงที่ที่มันเหมือนเป็นตุดเป็นตุดแทงน้ำอ่ะมันที่เติมแทงน้ำอ่ะ บนหัว
มันลงไม่ได้นะมันเป้านิ่งนะพี่ขึ้นไหม
มันลงไม่ได้มันลงไม่ได้
มันลงไม่ได้มันลงไม่ได้พี่พี่พี่ล็อกอยู่ล็อกอยู่
มันเป้านิ่งแล้วตอนเนี้ย พี่โจ๊กขึ้นเลยก็ได้พี่ผมหาทางขึ้นไม่เจอ
มา
เดี๋ยวผมล็อกให้เดี๋ยวผมล็อกให้พี่
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
ไอ้เหี้ยกูกระตุกว่ะอันนึง
ผมล็อก
โอ้ยเหี้ยปวดเยี่ยวอะไรเวลานี้กู
ใช่ผมผมเหี่ยวเหมือนกัน
แทงน้ำซ้ายหรือขวาครับ
ปวดเยี่ยวชีวิตจริง
แทงน้ำขวาพี่ เอส ยี่สิบห้าตรง
อ๋อ
เอส ยี่สิบห้า
ยิงสุ่ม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 กด
เข้าไปแล้วเหรอ
มา เออยิงสุ่มกดอยู่ยิงสุ่มกดอยู่ ระวังนะระวังดูด้วยนะชิดกำแพงไว้นะ
เป่าผมด้วยผมปีนอยู่ รุดศพเลย
มันอยู่บนแทงน้ำมันอยู่บนแทงน้ำ ยังส่องอยู่ยังส่องอยู่มันยังอยู่เพราะมันรู้มันรู้ว่าพี่เห็นแล้วไง
แท็กน้ำไหนซ้ายขวา
ขวาขวา
ขวาพี่มีมีตัวเลข เอส ยี่สิบห้าอยู่อะ
พี่ยิงอยู่ยิงยิงขู่ยิงขู่ยิงขู่ว่าเห็น
โอเดสโฟ
ยิงขู่ว่าเห็น ยิงขู่ว่าเห็น
อ่าเดี๋ยวนะ ให้ให้ กบกบกบมาอยู่หลังกูได้ปะตรงเนี้ย
รอหน่อยก็ได้พี่พี่โจ๊กกำลังปีนขึ้นประภาคารยิง
เดี๋ยวกูจะ
รอรอรอถ่วงเวลาให้โจ๊กเวลาให้โจ๊ก
ระวังนะระวังเห็นนะระวังเห็นนะ กบเออกบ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 มากบมาซ้อนก็ได้ก็
ไม่ระวังเพื่อนมันวิ่งมาอีกรอบนะ
เออเออ
อืมผมล็อกอยู่
เออ
เฮ้ยเสียงปืนใครยิงอ่ะ
เอ้ยใครยิงผมอะ
เฮ้ยมันลงแล้วมันลงแล้วมันลง
ผมยิงผมยิงอันนี้อันนี้ผมยิง
มันมีมันมีมันมีตัวข้างกำแพงข้างล่างแทงน้ำ ตัวดำๆอยู่
เอา มองไม่เห็นตัวมองไม่
ใครวิ่งอยู่ข้างวะกู
หน้า
เห็นตัว
ชีพอยู่เนี่ย
ผมเหรอ
ผมผม
โอเค
ตรงไหนพี่บานที่พี่บานเจอ
เอ่อข้างล่างแทงน้ำข้างล่างของแทงน้ำ
ข้างบนมันห่าง
smoke smoke smoke
ล่าง
เลยวะ
อะไรก็ได้
นะพี่
พี่โจ๊กปีนกำลังถึงแล้วพี่โจ๊กปีนกำลัง
หลังกำแพงเหรอ
ไม่ไม่หน้ากำแพงเมื่อกี้เหมือนเห็นมันกระโดดลงอ่ะ
ถึง
ข้างบนเอ้ยหรือว่าผมเออน่าจะเลนออฟไซด์ว่ะผมมองไม่เห็น
มันกระโดดลงอ่ะผมเพราะผมไม่เห็นบนแทงน้ำแล้วไม่เห็นขยับแล้วนะบนแทงน้ำอ่ะ
ผมเห็นตัววิ่งลงมา
งั้นผมบีบแล้วนะ
พี่เบนซ์อยู่ตรงนั้นก่อน
ผม
พี่
ข้างบนกำแพง
บีบ
เบนซ์อยู่ตรงนั้นก่อน
ไม่เห็นกำแพงกำแพงไม่เห็นละ เอ้ยบนแทงน้ำไม่มีละ
หลังหลังกำแพงอ่ะหลังกำแพงมีไหม
บนแทงน้ำไม่มีแล้วเหรอ
ไม่มีไม่ตำแหน่งกลุ่มมองไม่เห็น
เฮ้ยถ้ามันโดดถ้ามันโดด
พี่เบนซ์
ครับครับ
ลงมาขาต้องเจ็บ
พี่เบนซ์ขึ้นอีกขึ้นอีกประภาคารหนึ่งเลย
ขึ้นอีกประภาคาร
ใครขึ้นแทงน้ำได้ขึ้นเลย
ไม่เห็นนะแทงน้ำไม่เห็น
นู่นนะมีแทงบนทางน้ำตัวหนึ่งอะข้างบนอะใครอะ
ใช่เหรอ
เพื่อนเราเปล่า
เพื่อนเราเปล่าใครใครอยู่บนแทงน้ำที่ใกล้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 กับแทงน้ำมาข้างบนอะ
อันนั้นประภาคารอันนั้นประภาคาร
ไม่มีไม่มี
ไอ้ประภาคารอีกอันหนึ่งอะใคร
พี่ ของพี่โจ๊กพี่โจ๊ก
ผมผมผมประภาคารนะผม
ประภาคารประภาคารอันไหนอันแรกหน้าบิกใช่ไหม
ประภาคารสูงสุดอะ
จะปีนแล้วนะจะปีนแล้วนะระวังให้ด้วยระวังให้ด้วย
โอเคโอเค
ปีนเลย
กุกุชชี่อย่าเพิ่งกุชชี่อย่าเพิ่งกุชชี่
นี่เลย
กู
อย่าเพิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยมีเสียงจากซ้าย
ข้างหลัง
ซ้ายจากซ้ายมันยิงมาจากข้างหลังแสดงว่าแม่งอยู่นอกกำแพงเชื่อไหม
เออ
มันมีนอกมันแสดงว่ามันโดดลงไปแล้ว มันต้องมีพวกพวกพวกมาเกิดใหม่
ใช่แล้ว
มันยอมเจ็บปะวะ
อะไรนะพี่ฤทธิ์
เฮ้ยแต่มันไปไวมากครับพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ไม่ ไอตัวที่ตายเปล่า respawn ใหม่เปล่า
พี่พี่มาได้ปะล่ะถ้าพี่มาได้พี่มาเลย แต่ว่าระวังนะเพราะตอนนี้มันมันอยู่ข้างนอกข้างนอกลิ้นกูเป็นอะไรเนี่ยอยู่ข้างนอก
ไปหาบ้านมันกันดีกว่าวะกูว่าแม่งอยู่ไม่ไกลอ่ะ
นี่มีบ้านข้างบนตรงที่เจอกับกบอะ
เออ
เอ้ยแต่เดี๋ยวถ้าบ้านมันอยู่นั่นและและไอ้ข้างหลังคืออะไรอ่ะ
บ้านมันสะพาน บ้านมันสะพาน มันอันนั้นบ้านเล็กพี่ไม่มีอะไรบ้านเล็กไม่น่ามีของขนาดเนี้ย
เดี๋ยวนะ โอ้โหเหี้ย
ไปเตรียม เตรียมของเตรียม
พี่
lockpick ดีกว่าวะ
บ้าน
เฮ้ยมาแล้ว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 วิ่งอยู่นู่นวิ่งอยู่นู่น
ตรงไหนตรงไหน
วิ่งอยู่นู่นวิ่งอยู่ข้างหลังอีก
การตามมาการ
ตรง S ใกล้ใกล้ใกล้ ดับเบิลยู ว่าเมื่อกี้เห็นมันวิ่งอยู่ตรงถนนนะเมื่อกี้ใครอะ
อ๋อพวกเรา
นี่ปะนี่ปะนี่ปะ
เอสอีฝั่งนู้นเลยฝั่งหออะ
กระโดดปะ กระโดดปะ
เดี๋ยวนะใครวะใครยืนอยู่กลางเออกระโดดกระโดดใครวะนั่นน่ะ
กระโดดเปล่า เออผมเอง
โอ้โห ชื่อแม่งไกลๆแม่งมองไม่เห็นอีก
อ๋อ อยู่ตรงนั้นมองไม่เห็นชื่อใช่ไหม
ใช่ใช่อยู่ตรงนั้นมองไม่เห็นชื่อตอนนี้คือถ้าส่อง
ไปไปเตรียม เตรียมการเอาบ้านมันดีกว่า
เดี๋ยวนะใครอยู่ในพุ่มอ่ะ
พี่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 
ตรงสามแยก โอเค
ผมกำลังวิ่งเช็คหลังนะ
มันน่างงมากเลยนะเพราะว่าอยู่ข้างล่างเนี่ยมันมองเห็นชื่อพวกเราไง
อืม
แต่ไอคนอยู่ข้างบนมองไม่เห็น เนี่ยนะแสแสดงว่ามันลบจุดได้เปรียบออกไปไม่งั้นไม่ทำงี้หรอก
ตรงนั้นมีสองคนใช่ปะตรงกบกับเออกบกับเอิร์ธใช่ไหมอยู่ด้วยกัน
สามสาม ใช่ใช่สามคน
สามสาม
รถรถจอดไหนรถจอดอยู่ไหน
ไกลไกลเดี๋ยวไปเอาเอง
งั้นธงด้านนอกนี้เราไล่ทำลายเลยก็ได้นะทำลายไปหาไปทำลายไปหาไปปะ
ยึด
ไม่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันรื้อเลยได้นะ
เออ
เฮ้ยนู่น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 
อยู่ไหนอยู่ไหน
พวกเราไม่ใช่เหรอ
นู่นนู่นนู่น นู่นนู่นสามแยกสามแยก
สามแยกกับผม
พวกเรา
ผมผม
เนี่ยนะ
เออเนี่ยที่
เออ
ใช่
กำลัง
นี่
ใช่
วิ่งมาอยู่เนี่ยกำลังโดดอยู่เนี่ย
ไงอะไร
จะยิง ยิงจะยิงแล้ว
แล้วผมอีกคนหนึ่งอะ
จะยิงแล้ว มันเลดน็อกออฟไซด์
ฮะ
เอา ยึดเลยพี่
งั้นปล่อย
ยึดเดี๋ยวมันก็เทคอีกแหละ
ยึดแล้วคือเราต้องเฝ้าอ่ะ
ปล่อย
มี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 ไม่มีมีทางเดียวคือต้องไล่ที่พูดตรง
เออ
ใช่
ไล่ไถ
ๆเออ
ไล่ก่อนไปเลย
บ้านอ่ะ
ต้องไล่ที่
การ
ว่า
วิ่งพกปืนสั้นแล้วกู
เอาไงเราจะเราจะไล่ที่มันไหมหรือว่าจะไป
เกมบอก
airdrop
ไล่ที่ไล่ที่
ไล่ดิไล่ดิได้
ไล่ที่ไล่ที่
กลับ
ต้องไล่
ตาม
กลับไปเอา
ต้องไล่เลย
ไม่ทันละ
กลับไปเอา lockpick หรือไม่ก็เนี่ยจังหวะเนี้ยไปไป airdrop เลยปะมาคนจะไป airdrop วิ่งมาเจอกันสามแยก
แล้วใครแล้วใครจะอยู่
ได้ได้
ขับรถไปแป๊บเดียว
ตรงเนี้ย
เดี๋ยวผมกลับ
พวกเราไง
ขอขอคนคุ้มกันผมด้วยคนหนึ่ง
เออก็พี่ไง รถมีคันเดียวนะอ๋อมันรถมีสองคันขับมาดีกว่าเออโอเค
ผมเอามา
จะถึงแล้ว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 
ไหนวะ
พี่ขับเลยไปก่อนนะ
โอเค
อยู่ไหน
มันไปไหนแล้วมันมันน่ามันน่าจะไม่มันน่าจะไม่เวียนแถวนี้แล้วล่ะ
กำลังไล่รับ
อืม fame point ไม่พอแล้วพี่
เห็นตัวมึง
เมื่อกี้ได้น้อยมากเลย
อย่าชนกูนะปรับจอน
ประเด็นคืออยากลื้อมากอ่ะมึงเตือนแล้วไม่ฟังจริงๆมึงไม่ควรนะ
หรือว่ามันไม่ผิดกฎหรือเปล่าแอดมินเลยยังไม่กล้ารื้อ
ใช่ไม่ผิดกฎ
ใช่ ไม่ผิดกฎแอดมินเลยยังไม่กล้าเลย
แต่อันนี้มันน่าเกลียดเกินสร้างหรอก
เออ
โอเค
เอิร์ธอยู่นี่ก่อนได้ปะ
คือกลับกลับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อยู่นี่ก็ได้ ยกเราต้องระวังหลังด้วยนะ
เออเอิร์ธอยู่นี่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 ลูกซองอยู่นี่อะไรอยู่นี่หมด แต่ว่าลูกซองมี
นอนไว้พี่
ยี่สิบห้านัดเท่านั้นนะ
เอาหลังอะพิงกำพิงพิงพิงดินไว้ไอ้พิง ต้นไม้ไว้พี่หลังจะได้ไม่แตก
ประเด็นคือหลังพิงต้น
บักว่ะ
งั้นพุ่มหน้าพุ่มหน้านี่พี่ขอ
กลับไหม
ครับพี่ได้ผมได้ได้ได้เชนซอมาอันเดียวแม่งบัก
เลยแล้วกัน